เศร้าเศร้ารักเราเขา
ครัวคุณลิลลี่ Kitchen by Lily เมนูวันที่สามสิบธันวาคม
มีปีกบิน เราไม่รู้ทำไงเจ็บใจ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้นำเสนอเมนู
เลยได้แต่กิน เจ็บใจเลยได้แต่กิน
ฟักทองผัดไข่ค่ะ
กินจุบจิบ
น้ำพริกมะม่วงเบาและปลาทูทอด
กินจุบจิบ กินจุบกินจิบกินจุบจิบ
ขอบคุณแตงโมอร่อยๆจากเกาะสุกรจังหวัดตรังนะคะขอบคุณคนที่หิ้วมาฝาก
ส้มตำปูเค็ม
เป็นแตงโมล็อตสุดท้ายของปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อย่างเต็มครกเลย
ค่ะกินใหม่อีกทีหนึ่งปีหน้าเลยนะคะ
ปูนึ่งเอ่ยเขามีน้ำจิ้มแซ่บหลาย
นี่นะคะมะม่วงเบา
ฉีกไก่นะน้ำปลาจิ้มหน่อย
นี่ ฝอยมะม่วงเอาไว้ค่ะ
ดีไหมแล้วตามด้วยไข่ ลูกเคยอร่อยนักเลยก็เลยต้องกิน
หั่นฟักทองเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ อย่างที่ต้องการจะเล็กกว่านี้ก็ได้ หรือว่าจะใหญ่กว่านี้ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ ไข่ค่ะ ทำไมต้องตอกตอกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไข่แดงออกไปสี่ฟองนะคะ
ผัดไทยซดจานเบิกบานหัวใจ ปลาหม้อไฟต้องกินให้ได้
ใช้ไข่แดงแค่ สองฟองค่ะ
คราวนี้เป็ด รอชิ้นโตเนื้อแน่นอย่างดีขจรดิ
ทอดปลาทูค่ะน้ำมันร้อนๆใส่ปลาทูลงไปทอดแล้วก็พลิกด้านค่ะ
จะไป เจ็บที่ใจเลยได้แต่กิน เศร้าเศร้าเศร้ารักเราเขามีปีกบิน
จากนั้นนะคะก็เอาปลาไปซับน้ำมันได้เลยค่ะเมื่อทอดกรอบดีแล้ว
เราไม่รู้ทำไงเจ็บใจ เลยได้แต่กิน
เอาน้ำมันเก่าออกก่อนนะคะใส่น้ำมันใหม่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ
เจ็บใจเลยได้แต่กิน กินจุบจิบ กินจุบจิบ
เจียวกระเทียมให้หอมใส่ฟักทองลงไปผัดสักครู่หนึ่ง
กินจุบกินจิบกินจุบจิบ
จากนั้นก็เติมน้ำค่ะ
ออกไป
เมื่อฟักทองสุกดีแล้วก็ใส่ไข่ลงไป
ลองชิม สริมสักชาม
ตามด้วยน้ำมันหอยและน้ำปลาเล็กน้อย
มันเชื่อมตามเขาลามสักหน่อยดับโมโห
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะ ตำน้ำพริกกันค่ะ
เผือกฝอยทองเต้าหู้ลอดช่องชามโตทุเรียนตะโลก
กะปิ หัวหอม พริกสด แล้วก็กระเทียมใส่ลงไปค่ะ
ก่อนนอนไม่ต้องงองอนคนที่ใจหิน
ตำให้แหลก หลังจากนั้นค่อยใส่มะม่วงเบาที่ฝอยไว้ลงไปค่ะ คลุกเล็กๆน้อยๆนะคะ
สตรอเบอรี่ไอติมวานิลา
ให้เข้าเนื้อ นี่แตงโมแด
คิด น้ำตาแล้วมันคมขืนชื่นใจ
งๆแตงโมเกาะสุกรนี่ขึ้นชื่อว่าเป็นแตงโมที่มีรสชาติอร่อยที่สุดนะคะ
ของหวานลูกตาลแช่อิ่มสดใส
ในจังหวัดตรังแล้วก็ในภาคใต้เลยทีเดียวค่ะ
หม้อแกงแตงไทยกล้วยบวชชีอร่อยทุกทีที่ถูกกับลิ้น
เพราะว่าปลูกด้วยนะคะ ดินที่อุดมสมบูรณ์นะคะ
เศร้าเศร้าเศร้า
แล้วก็มีน้ำเค็มด้วยนะคะที่เกาะสุกร
รักเราเขามีปีกบิน เราไม่รู้ทำไงเจ็บใจเลยได้แต่กินเจ็บใจเลยได้แต่กิน่
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฟักทองผัดไข
กินจุบจิบ
แตงโม
กินจุบจิบกินจุบกินจิบกินจุบจิบ
ปลาทูทอดและน้ำพริกมะม่วง ขอบคุณขนมดอกจอกและขนมเปี๊ยะจากตุ๊ตู่นะคะ มีไก่ย่างจากพยอดด้วย ทานข้าวด้วยกันค่ะทุกๆคน ขอให้มีความสุขทุกมื้ออาหาร